อ้าว อ้าว
เหยียบแบบมั่นใจหน่อยดิ เบลทำอะไรวะทำไมดูเงอะเงอะงะงะจังวะ มันจะล้มก็เพราะตัวเองดูเงอะเงอะงะงะนี่แหละ
เฮ้ย
เฮ้ยเขาเข้าไปได้ไงตรงนู้นอ๋อมันเป็นอีกทางนึง ที่ว่าไปทางขวา
เขาเขียนป้ายว่าห้ามเข้าตรงทางลง
ทางลงไหน
ที่ลงตรงทางขวานั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตอนขากลับนะรู้เรื่อง ไอบิวนี่ไงเขาเรียกว่าขี้โป๊ป่ะ ฮะ ไอบิว ที่เขาเอาไปจุดไฟบ้านเนี้ย อ้าว ไอบิวเนี่ยที่เขาเอาไปจุดไฟป่ะ ใช่ไหม
หรอไม่รู้อ่ะ
เออที่ว่ามัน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 เป็นเหนียวเหนียวแล้วมันติดไฟอ่ะอันเนี้ย
พี่โล
ไม่ใช่เว้ย
ยางต้นไม้เฉยๆไม่รู้ใช่ เหมือนวังตะไคร้ ยางรอง
ไม่รู้อะ
เราไม่ต้องไป
อ้าวแล้วเขาไปฝั่งนู้นได้ไงอะ
นู่นน่ะ ส่วนอยู่นู่นน่ะนั่นน่ะ
เขาไม่ได้ลงมาจากทางนู้นเหรอ
แล้วทำไมลงกันมาเยอะจัง
แล้วทำไมเขาไม่มาทางนี้
ถ่ายบ้าง ใช่ไหม
น่าจะถ่ายให้
ถ่ายแบบเราสองคนนี้แบบข้างหน้า
ไม่เอาโทรศัพท์มาดิ หนึ่ง สอง เจ้ากล้องไหนดีวะเนี่ยโป หนึ่ง สอง ตาบวมไป หนึ่งสอง เขา รู้สึกปวดขาไงไม่รู้ ไปพร้อมยัง
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ทำไมแบตก้อนนี้หมดไวจัง
ไม่รู้
เหลือแค่หกสิบเจ็ดเอง
ตอนปิดมาก็แปดเจ็ดสิบเก้าเอง
เหรอ แต่ว่าแบตมันลด ไม่พูดที่อะไรเลยเหมือนละครใบ้เลย ไป
น้ำตกมีรูนอร่อยเอง
นะ
สวยมาก ถ้าแบบถ้าเราอ๋อเดี๋ยวเราอยู่ข้างบนตรงโน้นมันเห็น โห น้ำเยอะมากเลยอะ น่าเล่นน้ำแต่ว่ามันอ่ะ ลอง
เห็นตอนเขาโดดมาเมื่อกี้ไหม
ไม่นะคะ
<laughs> ไป นี่แน่ ตอนกลับนี่แน่
เราจะเป็นเหมือนคนที่เขามา
เป็น <coughs> ไอเบล แค่เห็นกูก็หายใจไม่ทันแล้ว อะไรอะ ทำกูตกใจหมด
สวย แบบถ่ายแล้วแสงตกอ่ะ ลองไหม
ก็อ่ะเดินไปดูดิ งูกิงกอง ไอเบลมันเป็นแสงตกมาพอดีเลย แต่ว่ามันย้อนแสงนะ ฮะ ไม่เก็บแรงไว้ขึ้นวะ <coughs> น้อยเขาขึ้นไปก่อน ไอเบล ปวดตดอ่ะ
อะไรนะ
ปวดตด
ก็ไม่เท่าไหร่นะเนี่ย
แม่ยังไม่ถึงสิบขั้นเลย
มันจะถึกอยู่ น้ำตก
มีลาบไหม
อืม
ฮะ
ข้าวเหนียวไว้จำหน้า อืมกระจกน้อย
ในกล้องไม่รู้เห็นเปล่าไม่รู้นะ โอ้โห เฮ้ย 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 ไอ้เบียว แต่บอกว่าไม่เท่าไหร่ไง
ๆเฮ้ย อืม
ไอ้เบียวเห็นแต่ตูด
ทำไมเขาต้องค้นพบน้ำตกตรงนี้ด้วย
ไอ้ค้นพบมันไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้ทำทางอะ ไอ้เบียว
ร้อนหูแล้วอ่ะ
ไอ้เบียว มานี่ดิ อ่ะเขาปิดแล้วเป็นไง
ไม่เหนื่อย
ฮะ
ไม่ มันดี
ฮะ
มันดี
ดีไหม
ดี ยาเท้า
โอ้โห
ตั้งแต่สี่โมงแล้วมัน
มันมองไม่เห็น ไม่ยืนทำไม ไปหาที่นั่งดิ
พักก็ดี
เว้ย
ไม่ได้ถ่ายรูปข้างบน
มันถ่ายไม่ค่อยเห็นอะไรข้างล่างดีกว่า เพราะว่ามันไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่หรอก แต่ทางมันชันเฉยๆ
อืม
โอ้ กางเกงหลวมเลยอะ
ไวเกิน
<laughs> ถ้ามีน้ำแค่ครึ่งขวดนะ
มีร้านค้า
มีที่เยี่ยวไหม
มี
หลบทางเขาหน่อยดิ ไอเบลมึงสัมภาษณ์เขาดิ เป็นไง เขาเที่ยวเขาใหญ่เป็นไง
เหนื่อย
ถามเขา
อ๋อ ไม่อ่ะทำไม่ได้
ฮะ
ทำไม่ได้ต้องให้กันเน็ตคุย
ทำไม
อุ๊ย
<laughs> เอ้า เกินสิบนาทีมันก็แจ้งเหรอ
ดูป้ายไปตรงป้าย มันไม่ได้เปิดกล้อง
อันนี้เก็บไว้ในการ์ดหรือเก็บไว้ในไหน
จ้าแต่ว่าไม่ได้เปิดกล้องแบบกล้องปิดอยู่แต่ว่าเปิดอ่ะ
ขาเขาอ่อน แล้วนี่ลงไปไหนเนี่ย
มันเราไม่ได้เขาแค่ไปดูข้างๆน้ำที่มันเป็นแอ่งน้ำ จะไปเหรอ
ไม่เอาแล้ว
กลับ
เดินเร็วอีกอะ คนรอพี่บ้าง พอยัง
ซื้อน้ำ
ไม่เนี่ยกล้องอะ พอแล้วนะ